ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการขอนแก่น เอฟ ซี ที วี ครับสัปดาห์นี้ก็เช่นเคยครับกับความมันของรายการเรายังคงอยู่ครับมีอะไรน่าสนใจในสัปดาห์นี้ไปติดตามชมตัวอย่างกันดีกว่าครับ
สโมสรขอนแก่น เอฟ ซี เดอะทีเล็กครับเซ็นสัญญานักเตะใหม่สี่คนนะครับ
สูงผมเป็นคนที่ที่มองมองให้ไกลครับฝันให้ไกลไปให้สูง
ครับกับช่วงแรกของรายการวันนี้ครับอัปเดตฟุตบอลไทยครับเรามาติดตามข่าวสารการอัปเดตของทีมเดอะทีเล็กขอนแก่น เอฟ ซี ครับว่าในช่วง pre-season นี้มีอะไรมั่งตอนนี้พี่บิ๊กจ้าเอ๋รอเราอยู่แล้วครับไปชมกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับในช่วงนี้ในช่วงอัปเดตฟุตบอลไทยกับผมบิ๊กจ่าเอครับในช่วงนี้ครับเราจะมาเกาะติดตามสถานการณ์ของเดอะทีเร็กซ์ครับขอนแก่น เอฟ ซี นะครับในช่วงก่อนเปิดซีซั่น สองพันสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าข่าวในวันนี้นะครับมีแต่ข่าวทางด้านของ ขอนแก่น เอฟ ซี ล้วนๆครับไม่มีข่าวอื่นๆแน่นอนครับมาในข่าวแรกครับแม่เราติดตามในช่วงของการเดินทางไปเก็บตัวนะครับที่จังหวัดนครพนมครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่เดินทางไปที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นการปรับตัวรวมตัวแล้วก็ค้นหานักเตะนะครับเพื่อจูนในตำแหน่งที่ยังขาดหายไปนะครับและยังคาดว่านะครับก็จะมีเกมอุ่นเครื่องไปเรื่อยๆนะครับก่อนเปิดซีซั่นนะครับในช่วงของการแข่งขันศึกยามาฮ่าลีกวันนะครับซึ่งจะใกล้ที่จะระเบิดศึกนะครับ ขึ้นมาทุกทีแล้วในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับในการอุ่นเครื่องครั้งนี้ครับแม่ขอนแก่น เอฟ ซี ของเราครับไปเยือนนะครับนครพนม เอฟ ซี ครับพี่น้องครับแม่จากศึก เอ เอส ลีกภูมิภาคครับไหลเรือไฟครับนี่นะครับทางด้านของนครพนม เอฟ ซี นี่ทีมที่ดีที่สุดนะครับในโซนภาคอีสานนะครับซึ่งนะครับเราได้ทีมที่ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนะครับทีมนครพนม เอฟ ซี นะครับจบการแข่งขันในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในช่วงของกลางตารางนะครับถือว่าเป็นคู่ที่พอที่จะให้เราได้พออุ่นเครื่องก่อนสตาร์ทไปเจอทีมใหญ่ๆได้นะครับ ขอนแก่น เอฟ ซี เรานะครับไปเยือนในนัดนี้นะครับก็เอาชนะอย่างท่วมท้นครับแม่สี่ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับก็ได้จากประตูจากมาติอัสเลดิโอครับนี่นะครับนาทีที่เจ็ดนะครับและห้าสิบเจ็ดนะครับตามมาด้วยสลาวุธวิเชียนครับโจหามินครับโบแมนโจหาลาด้วยครับพี่น้องนะครับห้าสิบแปดนะครับนาทีที่ห้าสิบแปดและแปดสิบแปดนั่นเองนะครับงวดนี้ไม่ได้ใบนะครับนี่ผมบอกไปนะครับนั่นก็คือการยิงของนักเตะทั้งสองคนในทั้งหมดสี่ประตูนะครับตามมาติดๆครับในวันที่สิบสองนะครับมกราคม สอ องพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับที่ผ่านมาขอนแก่นครับก็มีนัดนะครับอุ่นเครื่องครับแม่เมื่อวันก่อนนี้ก็เจอกับนครพนมแล้ววันต่อมามาเจอกับสกลนครเป็นทีมจากศึกเอสลีกภูมิภาคเช่นเดียวกันครับแม่สกลกับนครพนมนี่จังหวัดติดกันครับเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะครับก็ทำให้ขอนแก่น เอฟ ซี นะครับก็เอาชนะนะครับทางด้านสกลนครไปได้ เอฟ ซี เนี่ยถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับจากการทำประตูของนาชรินนะครับบุตรหาดครับแล้วก็ในนาทีที่สิบนะครับ แล้วก็มาร์ตี้นะครับมาทิอัตเลซิโอเช่นเคยครับนี่นาทียี่สิบห้าและเจ้าเต้ครับหลีเซียงนะครับในนาทีที่สามสิบนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับในการนะครับไปอุ่นเครื่องนะครับตอนนี้ขอนแก่น เอฟ ซี นะครับก็ได้เดินทางกลับมาถึงจังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เข้าแคมป์เพื่อจะเตรียมตัวนะครับอุ่นเครื่องครับมีนัดใหญ่นั่นก็คือบางกอกกาสนะครับแม่ที่จะมีดาวดังอย่างรีซอร์ครับธีรเทพวิโนไทยนะครับแล้วก็นักเตะชั้นนำมากมายครับในศึกไทยพรีเมียร์ลีกนะครับก่อนประมาณในช่วงของวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงทางทีมงานนะครับขอนแก่น เอฟ ซี ที วี จะมาแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับข่าวต่อมาครับแม่ยังเกาะติดเช่นเคยครับใน ทางด้านของสโมสรขอนแก่น เอฟ ซี เดอะทีเล็กครับแม่ขอนแก่น เอฟ ซี ก็ได้เซ็นสัญญานักเตะใหม่สี่คนนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแม่เป็นนักเตะนี่หน้าตาเนี่ยจะเป็นเยาวชนแน่นอนครับเพื่อเป็นแรงผลักดันในนักเตะท้องถิ่นซึ่งจะมาแทนรุ่นพี่นะครับแม่ก็คือในด้านของคนแรกครับชาวลิตไปแดงครับแล้วก็พายัพบูราเน่ อนุพันธ์เกิดสมพงษ์และอนุรักษ์วงนารีครับนี่คือนักเตะนะครับของไทยนะครับสี่คนที่เซ็นสัญญาก่อนล่วงหน้าไปแล้วนะครับแล้วก็ที่ตามมาก็คือนักเตะจากญี่ปุ่นครับยุนกิโยโกโนะครับนี่ครับนี่แฟนชาวขอนแก่น F เอฟ ซี นะครับก็ตามนะครับแล้วก็คอยฟังข่าวนี้มาโดยตลอดนั่นก็คือว่าคาดว่านะครับจะเดินทางมาถึงสิ้นเดือนนี้ครับแม่มกราคมนี้แฟนๆอดใจรอแน่นอนครับมาแล้วเดินทางมาเปิดตัวไม่พอนะครับแม่ยังมาเปิดตัวสโมสรด้วยนะครับในวันนั้นก็เตรียมนะครับเสียงกรี๊ดไว้รอได้เลยครับ
ครับในช่วงขอนแก่น เอฟ ซี Insight ครับวันนี้ผมก็อยู่กับโค้ชพิเชษฐ์สุโพเมืองนะครับเฮดโค้ชทีมเดอะทีเร็กซ์ขอนแก่น เอฟ ซี ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงในฤดูกาล สองพันสิบสี่ นี้ครับว่าทิศทางและความเป็นไปได้ของในปี สองพันสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรของทีมขอนแก่น เอฟ ซี ครับสวัสดีครับโค้ชพิเชษฐ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็มาสัมภาษณ์โค้ชพิเชษฐ์ครับอยากจะถามถึง ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับ
ครับ
นักเตะที่เป็นแบบแฟนบอลถามกันมาเยอะเลยว่าเราได้ใครมาบ้างแล้วครับในครับ
ผมขอ เรียนเรื่องนักเตะคน คนไทย
ผม
ก็คือ คนไทยนี่ของเรานี่กลุ่มกลุ่มชุดตัวจริงของเราจากฤดูกาลที่แล้วตัวหลักผมว่าน่าจะอยู่ครบนะครับน่าจะอยู่ครบ
ครับผม
แล้วก็ ตัวที่มาเสริมก็อาจจะเป็นกลุ่มเยาวชน
ครับ
กลุ่มโค้ชครับประมาณ สามสี่ คน
อืมที่ผ่านการคัดตัวมาใช่ไหม
แล้วก็ ครับผมที่ผ่านการคัดตัวแล้วก็มีมีตัวคนไทยอีกตัวหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคครับน้องชวลิตเขาก็ เยี่ยมครับประสบการณ์ถามถามว่าดีไหมผมว่าดีในเกียรติ
ครับ
เกียรติที่ถัวเฉลี่ยทดแทนกันได้ผมว่าปีนี้เป็นปีที่ ที่น่าดูน่าลุ้นนะครับ
ครับ
อาจจะตัวตายตัวแทนแต่ละตำแหน่งนี่ผมว่าทดแทนกันได้ไหม
ปีนี้สสภาพทีมของเรานี่เออมีตัวแทนแล้วแล้วมองไปถึงว่า อ่าในฤดูกาล สองพันสิบสี่ นี้ทุกทีมแน่นอนครับเป็นการเสริมทัพเสริมทีมศักยภาพของนักเตะใหม่และนักเตะเก่าของเรานี้คิดว่าสู้ได้
ผมผมยังมั่นใจนะครับคุณโต้งก็คือ
ครับ
ผมถามปีที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนักข่าวก็ถามผมว่านักฟุตบอลแค่นี้เนี่ย
ครับ
โค้ชพิเชษเนี่ยพอใจไหมอยากได้ใครเสริมไหมผมบอกว่า ผมพอใจในกลุ่มที่ที่นักน้องๆมีอยู่นะครับ
ครับ
โดยสภาพแล้วเขาเขามีไอ้ตัวนี้ที่ให้เราครับให้สโมสรเนี่ยเขาเกินร้อย
ครับ
ทุกคนลงเล่นเนี่ยผมบอกว่า นักฟุตบอลที่ดีเนี่ย สภาพร่างกายประกอบแต่ที่สำคัญที่สุดคือสภาพจิตใจ
ครับ
ของน้องทุกคนลงไปผมว่าไอ้ตัวร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือสภาพจิตใจ
ครับ
ถามว่าของเราศักยภาพของเราทีมเล็กๆของเราเนี่ย
ครับ
ถามว่าพอใจไหมผมว่าผมพอใจในตัวน้องๆครับทุกคน
ครับ
ผมว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่น่าลุ้นเลยครับ
ใช่ไหมครับ
สำหรับครับสำหรับผมแล้วผมมอง น่าจะตั้งตั้งเป้าก็คืออาจจะตั้งไว้สูงผมเป็นคนที่ ที่มองมองให้ไกลครับฝันให้ไกลไปให้ถึง
ครับ ตั้งเป้าหมายไว้เลย
ครับผมก็ตั้ง ผมเหมือนแฟนบอลทุกคนแล้วครับ <laughs> เรารักขอนแก่น
ครับ
เอฟ ซี เราอยู่ในจังหวัดขอนแก่น เอฟ ซี เราเกิดมาจากขอนแก่น
ครับ
ผมก็ทำทุกอย่างบอกให้เลยครับว่าเต็มที่ครับปีนี้ครับผม
ครับผมแล้วพูดถึงอ่า นักเตะเยาวชนครับของทีมขอนแก่น เอฟ ซี เนี่ยฮะทางนโยบายของทางดรกสมนี้เอ่อได้ให้ทางโค้ชพิเชษฐ์ได้ทำการอะไรบ้างครับผม
อืมตัวนี้นี่ผมว่า โอ้โหเป็นคำถามที่ที่ชอบเลยครับ
ครับ
หลายปีแล้วครับที่ผ่านมาโดยผมมองก็คือเป็นวิสัยทัศน์
ครับ
ของท่านประธานสโมสรดร.กสมชนวงศ์นะครับว่า
ครับ
เป็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากครับ
ครับ
สโมสรอื่นผมไม่รู้ว่าเขาจะมีเหมือนเราหรือเปล่า
ครับ
แต่ของเรานี่มีทุกปีนะครับก็คือกลุ่มเยาวชนกลุ่มอะไรเนี่ยประธานสโมสรท่านบอกว่าเยาวชน
ครับ
ที่ดีที่มีศักยภาพเพียงพอ
ครับ
ให้ดันขึ้นมาเล่น สร้างมาเรื่อยๆจากเหมือนในอดีตนะครับ
ครับดันนักเตะท้องถิ่น
จากครับผมจากหมีน้อย
ครับ
จากเจ้าทวนเจ้าโซ่เจ้า
บ๊อบบี้
หลายๆอย่างครับเจ้าแม้แต่เจ้ามาร์คหรือพีรวิทย์พวกอะไรกลุ่มนี้ครับ
ครับ
เติบโตมาจากเยาวชนหมดเลย
ครับ
ครับทุกคนแต่ว่า ก็จำเป็นครับพอเป็นวิถีทางของเขาเขาอาจจะ
ครับ
พอนั่นไปปุ๊บเขาก็แต่สำคัญที่สุดก็คือเป็นเป็นแนวทางที่ท่านประธานสโมสรท่านให้ไว้ตลอดครับ
ครับ
อย่างปีนี้เนี่ยผมบอกว่ากลุ่มที่มาทดแทน ดีคุณโต้งครับบอกว่าเด็กเด็กดีมากเลย
ครับ ครับ แล้วนโยบายนี่คือก็ยังผลักดันนักเตะท้องถิ่นเหมือนเดิม
ครับ
ผลักดันจากเยาวชนขึ้นมาสู่ นักเตะอาชีพ
ครับ
ครับ
ก็ก็เป็นนโยบายที่ผมว่า เด็กๆสามารถที่จะไขว่คว้าความฝันตัวเองได้
ครับ
แต่ถ้าจะเป็นเหมือนทีมใหญ่ๆผมบอกได้เลยว่านักเตะท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะก้าวขึ้นมาได้ไหมคงยาก
ครับ
เพราะว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยเขาอาจจะมองที่ ที่ทรัพยากรแล้วก็ผลงานไปเลยอย่างเงี้ยครับแต่ของเราก็คือเราควบคู่กันไปไม่ใช่ว่าเราจะไม่มองที่ผลงานนะ
ครับ ครับ
เรามองที่ผลงานด้วยแล้วก็ ด้วย โอท็อปของเราเนี่ย
ครับ
ทำยังไงจะมีเยาวชนเข้ามาสู่ทีมตลอด
ครับ
อันนี้เป็นเป็นแนวทางที่ดีผมบอกว่าผมเห็นด้วยครับ
ครับ
ครับเห็นเห็นด้วยมากเลยครับ
แล้วในมุมมองของโค้ชพิเชษนี่คิดไหมครับว่านักเตะเยาวชนนี่คือ ความด้วยความประสบการณ์นะฮะกระดูกยังไม่แข็งพอหรือว่าจะสู้ในเวทีของลีกอาชีพนี้ได้ คิดว่า เด็กๆพวกนี้สามารถเล่นได้ไหมครับ
ผมว่าถ้าถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์เนี่ยก็ มันก็ จำเป็นนะครับทำธรรมดาของเด็ก
ครับ
อายุบอลประสบการณ์ก็คงจะน้อยกว่ารุ่นพี่
ครับ
แต่ถ้าประสบการณ์ถ้าไม่ได้เล่นเลยประสบการณ์ก็ไม่มี
ครับใช่
ถามว่าประสบการณ์ตัวนี้จะได้จากไหนก็คงนี่แหละครับ ถามว่าลงไปใหม่ๆเนี่ยทุกคนครับไม่ว่าใครสมัยผมเล่นก็เหมือนกันครับ
ครับ
ลงไปแมตช์แรกนี่ก็ขาสั่น <laughs> เหมือนกันแล้วครับ
<laughs> มีการตกใจตื่นนิดหน่อย
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเราจะให้ประสบการณ์กับเขายังไงครับ โดยที่โอเคละอาจจะเป็นตัวหลักไหมก็คงไม่ใช่แต่ว่า
ครับ
กี่นาทีล่ะประสบการณ์
ครับ
จากเรื่อยๆห้านาทีสิบนาทีหรือต่อไปหรืออาจจะเป็นบอลถ้วยบอลอะไรเราจะใช้เขาได้ไหมประสบการณ์ตัวนี้ผมบอกว่า ต้องต้องหาจากตรงนี้ครับต้องต้องให้เขาได้เล่น
ครับ
ต้องให้เขาได้แมตช์หรือแม้แต่ ทราบข่าวมานะครับที่ที่พี่อันได้คุยกับท่านประธานสโมสรก็คือ จะมีชุดสำรองชุดดิมทีมที่ว่าจะอาจจะเป็นกลุ่มเยาวชนกลุ่มอะไร
ครับ
แล้วก็จะให้ ไปมีแมตช์มีอะไรมีทัวร์นาเมนต์อะไร
อืม
คือจะให้เด็กเนี่ยหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ใครที่
หาประสบการณ์ครับ
ผ่านเกณฑ์ผ่านที่ว่าโอเคละเรามองแล้วคุณสามารถที่จะมาทดแทนขึ้นได้ ก็เราสามารถที่จะดึงได้ผมว่าเป็นเป็นนโยบายที่ดีครับ
ครับ
ที่ดีมากเลยเหมือนเหมือนฝรั่งครับเขาจะมีทีมสำรองเขา
ครับ
แล้วก็เขาแข่งในลีกสำรองเขาแต่ตอนนี้เรายังไม่มีแต่ว่าเป็นนโยบายที่ผมว่าผมเห็นด้วยครับชอบมากเลยนโยบายตัวนี้ไปปุ๊บเด็กหาประสบการณ์อาจจะดิวิชั่นด้วยหรืออาจจะตามทัวร์นาเมนต์ด้วยอายุบอลประสบการณ์ก็ได้มาจากแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
ครับ
แล้วนอกเหนือจากเยาวชนนี้แล้ว โค้ชพิเชษคิดว่าในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยฮะ
ครับ
ทีมขอนแก่น เอฟ ซี ครับ แน่นอนครับเป้าหมายเราคือไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ
โค้ชพิเชษมองถึงตรงจุดนั้นเลยไหมครับ
เหมือนที่ผมว่าครับ
อืม
ฝันให้ไกลไปให้ถึง
ครับ
ต้องมองมองมองเป้าเลยครับมองเป้า ขอได้ขึ้นไทยลีกแล้วครับ
ครับ
ไปสู่อากาศข้างบนอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับผมถึงจะเป็นเรื่องยากแต่ถ้าเราไม่ไม่ใฝ่ฝันเราไม่มุ่งมั่นที่จะไขว่คว้ามันก็ ไม่รู้จะ สู้ไปทำไมนะครับ
ใช่ครับ
มันต้องมองให้ไกลครับฝันให้ไกลไปให้ถึงถามสู้ได้ไหมจบมาค่อยว่ากัน
ครับ ครับ
แต่ผมเชื่อมั่นว่าปีนี้นี่น่าจะ น่าจะครับผมว่าน่าจะครับน่าจะมีโอกาสครับผม
น่าจะมีโอกาสครับ ครับ
โดยโดยศักยภาพของทีมแล้วก็ตัวเก่าๆแม้แต่มัติอัตนากาตานิทุกคนหลี่เฉียงทุกคนเรา เราสามารถที่เขาจะอยู่กับทีมเราต่อไป แล้วก็ตัวเสริมตัวต่างชาติก็คงรอดูครับว่า ท่านดอกเตอร์กสมท่านประธาน
ครับ
ท่านจะมีใครเข้ามาเสริมช่วยเราด้วยผมว่าน่าจะ มีมีเซอร์ไพรส์มีอะไรดีมากครับคุณโต้งครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ในปีที่แล้วนี่ก็ผลงานไม่ค่อยดีใช่ไหมครับแต่คือว่าเอามาเป็นการแก้ไขแล้ว
ครับ ครับ
ครับ กับโปรแกรมในปีนี้ซึ่งมี ยี่สิบ ทีม จะจัดรูปแบบยังไงดีครับ
ผมว่า ผมว่าตัวนี้นี่ สำคัญนะครับ
ครับ
ยิ่งทั้งยี่สิบทีมแมตช์ก็เพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ทั้งบอลถ้วยบอลอะไรเนี่ยเราก็คง rotation ก็คืออาจจะหมุนเวียนนักเตะ
ครับ
ถ้าชุดเดิมเล่นมากเกินไปบ่อยเกินไป ล้าด้วย
ครับ
อาจจะล้าอาจจะบาดเจ็บด้วยผมว่าปีนี้น่าจะมี การเปลี่ยนแปลงก็คือสลับสลับกันเล่นบางอาจจะแยกกันนะคือเหมือนที่ผมเคยเรียนก่อนเริ่มต้นนะครับว่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยนักเตะแต่ละตำแหน่งของเรา
ครับ
สามารถที่จะทดแทนกันไม่ห่างครับตอนนี้คือไม่ห่าง
ครับ
ผมว่าน่าจะ อยู่ในเกณฑ์ที่ สมมติบอลถ้วยอ่ะพักพักกลุ่มนี้กลุ่มนี้เล่น
ครับ
อ่ะหรือบอลบางทีแท็กติกแต่ละแมตช์บางทีเราอาจจะสลับสับเปลี่ยนก็คือเพื่อความสดของทีมตลอดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมว่าทดแทนได้ปีนี้ น่าจะมีเซอร์ไพรส์หลายๆหลายๆอย่างครับ
ครับ
ครับผม
แน่นอนครับอีกหนึ่งคำถามครับที่แฟนบอลสงสัยถามมาว่า ปีนี้โค้ชพิเชษก็ยังเป็นเฮดโค้ชดูแล
ครับ
ทีมขอนแก่น เอฟ ซี เช่นเดิมครับ
ครับผม ก็ อย่างข่าวมาก็เหมือน
ครับ
เหมือนผมก็เป็นกองเชียร์คนหนึ่งของขอนแก่นนะครับ
ครับ
คือหนึ่งถ้าให้ทำ ผมเป็นโค้ชผมก็จะทำเต็มที่ทำความสามารถกับกลุ่มสตาฟ
ครับ
ทุกคนครับเราทุกคนทำเต็มที่
ครับ
ก็เหมือนผมว่าแหละครับ ถึงไม่ได้ทำ
ครับ
เราก็รักทีมเราก็ ทำเพื่อทีมทุกคนทำเพื่อทีมครับรักทีมแต่ตอนนี้ก็คือเจ้านายก็
ครับ
มอบหมายให้ ให้เราทำก็ ให้ผมทำก็กับกลุ่มสตาฟเราก็คงจะทำเต็มที่ครับ
ครับ ครับ
เพื่อตอบแทนทุกคนแล้วครับทั้งประธานสโมสรผู้บริหารแล้วก็แฟนบอลครับ
ครับ
ก็คงตั้งใจกับน้องๆทุกคนครับสู้เต็มที่ครับเพื่อชาวขอนแก่นเราครับ
ครับ ครับ สุดท้ายนี้ครับ อยากให้โค้ชพิเชษครับ ฝากไปถึงแฟนบอลที่ติดตามทีมขอนแก่น เอฟ ซี ว่าอยากให้โค้ชพิเชษได้บอกอะไรกับแฟนบอลบ้างสักนิดหนึ่งครับผม
ครับก็ อยาก ฝากบอกกองเชียร์แล้วนะครับทั้งชาวขอนแก่นที่อยู่ในจังหวัดหรือ พลัดถิ่นทุกที่นะครับว่าสำหรับปีนี้เนี่ยกลุ่มสตาฟกลุ่มผู้บริหารทุกท่านแล้วก็นักฟุตบอลทุกคน
ครับ
เราจะทำเต็มที่ครับเราจะสู้เต็มที่สู้เพื่อชาวขอนแก่นเราสู้เพื่อทีมขอนแก่นเรา
ครับ
คงไม่ผิดหวังครับ อย่างน้อยๆก็คือตั้งต้นก็คือเราจะสู้เพื่อเราขึ้นไทยลีกให้ได้
ครับ
ครับเต็มที่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตามเชียร์ก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับสโมสรฟุตบอลขอนแก่น เอฟ ซี ครับวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียครับลีโอเบียครับบริษัทชอทวีดอลเลเชียนะครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดขอนแก่นครับโทรศัพท์มือถือ iMobile ครับ You Bar is your bar ครับและเสื้อผ้าของทางแกนสปอร์ตครับครับผมวันนี้ทางรายการขอนแก่น เอฟ ซี ที วี ครับได้หมดเวลาลงแล้วครับต้องพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับอย่าลืมติดตามชมรายการขอนแก่น เอฟ ซี ที วี ครับในช่องทางใน Facebook หรือทาง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ